ฟันอยู่กับที่ได้ยังไง ทันตแพทย์สุภฤษฉันทชัยมงคล หมอต้นครับ คุณหมอประจำคลินิกทันตกรรมสมายซัน ถ้าหากหมอสามารถเคลื่อนฟันด้วยการจัดฟันได้ แปลว่าในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยกับฟันจะต้องอยู่กับที่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ เพราะบริเวณรากฟันมีเอ็นยึดปริทันอยู่รอบๆฟันทำหน้าที่รักษาสมดุลแรงในทุกๆทิศให้ฟันอยู่กับที่ ไม่เคลื่อนที่ไปด้านหน้า หรือเข้าไปด้านใน หรือออกห่างจากลิ้นเข้าไปหาลิ้น หรือออกห่างจากขากรรไกรหรือลงเข้าไปในขากรรไกร แต่ฟันก็อาจเคลื่อนได้ถ้าหากทั้ง6ทิศทางนั้นไม่ได้สมดุลกัน ยกตัวอย่างเช่น มีปัจจัยอื่นๆ หรือแรงอื่นๆ มาทำกับฟันทำให้เกิดแรงที่ทิศใดมากเกินสมดุล จะทำให้ฟันค่อยๆเคลื่อนที่ได้ มาเริ่มจากการที่ฟันเคลื่อนที่ตามธรรมชาติก่อนเลยนะครับ ที่หลายๆคนเคยได้ยินกันก็คือ ฟันยื่นจากพฤติกรรมลิ้นดุนฟันเวลากลืนน้ำลาย คืออาการที่เวลากลืนแล้วลิ้นของคนไข้จะไปดันฟันด้านหลังของฟันหน้าทำให้เกิดแรงผลักให้ฟันยื่นไปด้านหน้า ถึงจะเป็นแค่แรงผลักเบาๆนี้ แต่เกิดขึ้นตลอดทั้งกลางวัน กลางคืน และสม่ำเสมอ มันก็จะมากพอที่จะทำให้ฟันยื่นออกไปได้ ฟันล้มเอียงและฟันคู่สบยื่นยาวเข้ามาในช่องว่างที่สูญเสียฟัน จากเดิมที่ฟันซี่ข้างเคียงคอยประคองเหมือนการประกบข้างกันไว้ด้วยกันตลอด และมีฟันคู่สบกันที่มีแรงกัดคู่กันให้ปลายฟันอยู่ในระดับเดียวกับฟันข้างเคียง ปกติแล้วมักจะเกิดขึ้นในฟันบนที่สูญเสียฟันล่างไป จึงเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ว่าเมื่อสูญเสียฟันแล้ว จะต้องทำการรักษาและป้องกันโดยการใส่ฟันทดแทน ไม่ว่าจะเป็นฟันปลอมแบบถอดได้ สะพานฟันหรือรากฟันเทียมครับ นี่ก็คือเรื่องราวของการเคลื่อนที่ของฟันตอนที่1 ใครอยากรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนฟันโดยการจัดฟันเราติดตามในตอนที่2กันนะครับ
ทันตกรรมสมายซัน อยู่ในซอยข้างๆบิ๊กซีพระราม2 สาขา 2 ตรงข้ามโลตัส เข้าซอยมา 100 เมตรค่ะ